มองไปทางด้านซ้ายมือของนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าถ้าอาคารหลังนี้เสร็จแล้วภาพนี้จะไม่เกิดขึ้น เพราะจะเป็นอาคารที่ก่ออิฐถือปูนเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นนี้ ฉะนั้นงานวางรากฐานเสาเข็มต้นแรกจะเริ่มต้นขึ้นครับ หลังจากนี้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร
อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับร่วมกันขอดุอานะครับ
ฝากทุกท่านขอดุอาด้วยนะอัลลอฮุมะลาซาลาอิลลามาญะอันตุซาลันวะอันตะตะจาลุลฮะซะนะอิซาชิตะซาลันอัลลอฮุมะลาซาลาอิลลามาญะอันตุญะอันตุซาลันวะอันตะตะจาลุลฮะซะนะอิซาชิตะซาลันอัลลอฮุมะลาซาลาอิลลามาญะอันตุซาลันวะอันตะตะจาลุลฮะซะนะอิซาชิตะซาลันฝากทุกท่านขอดุอาด้วยนะให้ทุกอย่างง่ายดายนะ
พี่น้องครับเมื่อเอ่ยถึงโรงเรียนหลายคนคงจะนึกถึง เสาธงสูงๆสนามฟุตบอล หรือห้องสี่เหลี่ยมอาคารสูงๆแต่ในส่วนของบ้านยูเต๊ะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ เรารวมเด็กละหมาดอัสรีร่วมกันที่ ลานละหมาดของเราหลังจากนั้นเราแยกเด็กตามช่วงวัยของเด็กเข้าตามห้องห้องเรียนหนึ่งห้องคือบ้านหนึ่งหลังที่เราใช้กันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็คือเด็กจะแยกเข้าไปสู่บ้านแต่ละหลังบ้านแต่ละหลังแทนห้องเรียนหนึ่งห้องเรียนครับ
World spins around while we stand still here on the ground. And this heart beats thousands of times, and it's not me that makes it beat on time. Have you thought about all the seeds we sow, how the fruit comes from the dirt below? All you've given to me, you blessed every breath I breathe, and you brought my heart at peace, 'cause you're the one, the one. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks be to Allah. Praise be to the Lord of the sky. You're beautiful, you made the stars and I. I can hear the birds singing with pride, humming your praises with every sunrise. Can you hear the ocean waves at night? Big and small fish swimming inside. And do you hear the bees buzzing by, making some honey in their beehives? All you've given to me, you blessed every breath I breathe, and you brought my heart at peace, 'cause you're the one, the one.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks be to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah.
ที่ผ่านมา โดยรวม ก็ถือว่าจัดงานได้ค่อนข้างดี บรรยากาศก็มีความเป็นกันเองอบอุ่นทำได้ค่อนข้างดี มีความพร้อมในทุกๆด้าน อันแรกก็พิธีการ กระชับและก็ชัดเจน โดยเฉพาะช่วงนับถอยหลังแล้วก็มีการเดินเครื่องตอกเสาเข็มซึ่งเป็นเสาเอกของอาคารโรงเรียน เรื่องสถานที่ก็แบ่งชัดเจนดี มีให้นั่งหลายโซน โซนพิธีการ โซนเลี้ยงอาหาร แล้วก็โซนนั่งฟังเสวนา ก็เรื่องอาหารก็ค่อนข้างพร้อม ถึงแม้จะไม่มากเมนูนัก แต่ก็ถือว่าเอาอยู่ อาหารสำหรับแขก อาทิก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้ม ขนมจีน ขนมเวเฟอร์ ขนมปัง ผลไม้ก็แตงโม เครื่องดื่มก็มีชากาแฟ และก็ยังมีอาหารสำหรับซื้อกลับบ้านอีกหลายรายการ ก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมสำหรับคนที่มาร่วมงานที่ต้องการจะซื้ออาหารทำบุญ แล้วก็ยังเอาไปฝากคนที่บ้าน ก็เรื่องที่จอดรถ อาจจะจอดไกลนิด แต่ก็มีรถรับส่งตลอดงาน เรื่องการต้อนรับแล้วก็บริการก็จัดคนไว้บริการแขกได้ตลอดงาน ดังนั้นก็การจัดงานนะก็วางรากฐานครั้งเนี้ยก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดี แม้สถานที่อาจจะคับแคบไปนิดกับที่จอดรถน้อยไปหน่อย แต่ภาพรวมก็ถือว่าจัดได้ดี น่าชมเชย